พิกัดยาสองสิ่งสองพิกัด หนึ่ง พิกัดทเวคันธา ทเวสุคน จำกัดจำนวนตัวยาที่มีกลิ่นหอมสองอย่างคือ รากบุญนาค ขับลมในลำไส้ รากมะซาง แก้โลหิตแก้กำเดา สอง พิกัดทเวติคันธา จำกัดจำนวนตัวยาที่มีกลิ่นหอมสามอย่างในยาสองสิ่งคือ ดอกบุญนาค บำรุงโลหิตแก้กลิ่นเหม็นสาบสางในร่างกาย แก่นบุญนาค แก้รัตตปิตโรค รากบุญนาค ขับลมในลำไส้ ดอกมะซาง ทำใจให้ชุ่มชื่นชูกำลัง แก่นมะซาง แก้คุทราช แก้เสมหะ แก้ไข้สัมประชวร รากมะซาง แก้โลหิต แก้กำเดา หลักจำโดยย่อ ทเวติ สาม ดอกแก่น ราก บุญนาค มะซาง สาบหิต โรคลม ชุ่มชวนกำ ทเว สอง ราก บุญนาค มะซาง ลม กำ